สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำหัวไชโป๊กันนะคะ เมนูนี้สามารถทำกินทำขายสร้างรายได้ได้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบในการทำหัวไชโป๊มี หัวไชเท้า เกลือหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายเก้ากิโล น้ำส้มสายชูสองขวด ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เลือกหัวไชเท้าที่มีเนื้อผิวสวยๆ มาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ
ช่วยบอกวิธีการทำด้วยนะคะ
ถ้าถ้ามันเป็นสิบโลผมก็ต้องเป็นสิบโล แต่ทีนี้ว่ากิโลมันไม่ถึงกิโลกิโลกิโลเล็ก
ต้องเป็นสิบโลนะคะ
ใช่อันนี้เอาอันนี้กิโลกิโลอะไรอันนี้ห้าโล แล้วเดี๋ยวชั่งอีกห้า
อย่าไปเลยค่ะ
อันนี้ อ่านี่เป็นสิบโล แล้วเดี๋ยวใส่เกลือหนึ่งโล
ค่ะ
เกลือเนี่ยเกลือเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณพอดีโล เนี่ย
เกลือประมาณหนึ่งโลใช่ไหม
ถ้า ใช่ถ้าถ้ามันเป็นแก้วขนาดเนี้ยถ้าไม่มีกิโลก็ประมาณเนี้ยพอดีโล แล้วก็เอาใส่ไปเอาโรยไป มันจะได้ถังนึงเนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบโลนะครับอันนี้เป็นโลครึ่ง
ใส่เกลือทับไปเรื่อยๆนะคะ ใส่เกลือประมาณหนึ่งโล ทับไปเรื่อยๆ ให้ได้สามสิบโลถังหนึ่ง โรยเกลือเป็นชั้นๆ
อันนี้เกลือสินเธาว์ใช่เกลือเกลือเม็ดนะครับเกลือเม็ดนะ เกลือสินเธาว์
ค่ะ
อันนี้สามสิบโล
ใช้เวลาหมักกี่วันคะ
อันนี้ก็ ดองสามคืน
สามคืน
ใช่ครับดองสามคืนครับ
ค่ะ
สามคืนแล้วก็เอาลงในกระสอบแล้วก็เอาไปทับ เตรียมจะเอาขึ้นไปทับ
หลังจากที่ดองมาสองคืนนะคะ เราก็เอา
ใส่กระสอบ
ใส่กระสอบเพื่อให้สะเด็ดน้ำเพื่อเราจะไปทับให้มันแห้ง
อีกสองคืนอีกประมาณสองคืน
ประมาณสองสามคืนค่ะ
สองคืน
ทับไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
กลับ
มากลับด้านเอา
แล้วทับอีกหนึ่งคืน
แล้วก็ทับต่ออีกหนึ่งคืน
พอทับหัวไชเท้าได้ที่แล้ว หัวไชเท้า จะหดลงเหลือประมาณนี้
จากจากเดิมจะสูงใช่ไหม
ค่ะ จากเดิมคือจะสูงสูงประมาณนี้ใช่ไหมคะ
จากเดิมก็ จากเดิมมันก็จะเป็นกระสอบหนึ่งอะกระสอบเต็มปากกระสอบใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอทับสองคืนสามคืนแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ย
อืม
อ่าอันนี้ถือว่าแห้งแล้วถือว่าใช้ได้ แต่เดี๋ยวจะเอาเอาไปทำการดอง
แห้งแล้วถือว่าใช้ได้
ทำการผสม
ค่ะ เราจะอยู่ประมาณเก้าสิบโลนะคะ
เออ
อืม
นะมันจะเหลืองประมาณนี้แล้วแล้วดูว่ามันจะแห้งไหมครับเนี่ย
อ๋อค่ะ
เขาเรียกเหลืองธรรมชาติ
จากจากจากที่เคยหั่น
หั่นที่นู่น
ที่หั่นหั่นหั่นที่โน่นนะที่ตลาดประชาคมมันจะหนาใช่ไหมแต่พอแห้งแล้วมันจะเป็นแบบนี้เหลืองแบบนี้
ต้องให้แห้งเลยใช่ไหมคะ
ไอ้ที่ ต้องให้ให้แห้งแบบนี้ครับเนี่ย
เนี่ยประมาณเก้าโลใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลเก้าโลนะคะ
จ้ะ เก้าโล ใส่ทีเดียวไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยคลุก
หม้อละหม้อละสี่ถุงเหรอคะหรือว่าไง
อันไหนหม้อสิ
หม้อหนึ่งกี่ถุงคะ
หม้อหนึ่งต้องน้ำตาลถึงแปดเก้าเก้าโล
อืมหม้อหนึ่ง
ถ้าสี่สิบโลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแปดโลที่ป้าทำอ่ะนะ สี่สิบหรือสี่สิบห้าอะไรเงี้ยใส่ประมาณสักแปดโลกันเนี่ยแปดโลแปดโลเพราะว่าเรา บางทีเนื้อมันก็ไม่เท่ากันหรอกบางทีใช่ไหม เนี่ยใส่น้ำส้มประมาณสองขวด น้ำตาลอาจจะแปดโลหรือเก้าโลได้หรอกเพราะว่ามันของพวกนี้มัน สัดส่วนบางทีมันก็ไม่เท่ากันไงใช่ไหม ใส่น้ำส้มเข้าข้างเราเลยเนี่ยจริงเรื่องจริงเลยเนี่ย สีมันโอเคเนี่ยสีสวยมาก ตาลเนี่ยเขา
คลุกนานไหมคะ
ฮะ
คลุกนานไหม
คลุกไม่นานเราหรอกคลุกพอให้มันละลายเราก็พอคลุกละลายแล้วเราก็อีไว้แล้วก็เราเราปกติน่ะเขาต้องคลุกคลุกทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็อีกสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยให้แบบให้มันดูดซึมก่อนแล้วเราค่อยเอาไปแช่เวลาเราแช่แล้วมันจะอิ่มตัวขึ้นอีกนะเหมือนมันอืดขึ้นมาเข้าใจป่ะ มันจะอิ่มตัวขึ้นมาของมันเองอ่ะแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ไว้นานๆยิ่งอร่อย
ต้องแช่น้ำแข็งไว้กี่วันคะ
ก็แช่ต้องแช่ตลอดอะลูกถ้าเกิดยังเราไม่กินอ่ะเราต้องแช่ตลอด
เครื่องต้องแช่ไว้
อืม
เข้าใจป่ะมันก็เนี่ยแล้วยิงทีนี้มันก็
อ๋อน้ำก็จะออกมา
ใช่เนี่ยน้ำมันจะออกเงี้ยลูกเข้าใจป่ะมันจะออกคู่แบบ
คนได้ที่แล้วน้ำก็จะออกมา
อ่าใช่คนได้ที่น้ำมันจะออก
แล้วก็
แล้วเราใส่ เนาะ แช่ไว้
ต้องผูกยางรัดแน่นไหมคะ
ต้องยางรัดต้องใส่สองชั้นเลยลูก
อ๋อ ใส่ถุงสองชั้น
จ้ะแล้วมันจะหลอกมันเห็นไหมเวลานั้นแล้วมันจะขึ้นเข้าใจไหมลูก
อืม
เนี่ยวางในถังน้ำแข็ง วางไว้ หญิงอะล่ะ
แล้วต้องให้น้ำแข็งท่วมตรงนี้ไหมคะ
อ่าต้องให้มันทั่ววางเนี่ยสมมติเราเขาเทน้ำแข็งกบ ข้างล่างใช่ป่ะ
อ๋อกบไปเลย
แล้วเราก็เรียงเรียงเรียงแล้วก็เอามากบอีกทีหนึ่งเข้าใจป่ะ
อ๋อ
แล้วพอรุ่งเช้าน้ำแข็งมันจะละลายแต่ไม่ต้องไปเปิดน้ำทิ้งเอาไว้งั้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรายังใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องเอาน้ำแข็งมาเติมอยู่เรื่อยเพราะว่ามันจะได้แช่ตู้เย็นก็ได้เนาะ แช่ตู้เย็นก็ได้ เนี่ยถุงประมาณครึ่งโลอ่ะลองนะลองนะ
ขอขอบคุณ นายประทวน พรหมมิ และนางทองจันทร์ พรหมมิ วิทยากรการทำหัวไชโป๊ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอบางคล้า นำโดยนายเนตรขันคำ พัฒนาการอำเภอบางคล้า นายสมพงษ์นาคสาคร นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ นางสาวเอมออนมานวะ พัฒนาชุมชนปฏิบัติการ นางสาวประภัสสรทองนุกุล นักพัฒนาปฏิบัติการ ขอขอบคุณนายจิตรกรพายุหะ ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน บ้านขุนท่อง หมู่ที่เก้า ตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ถ่ายรูปและตัดต่อวิดีโอโดย นางสาวดวงหทัย คำวิไล นักพัฒนาดิจิทัล อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ